นะสำหรับการทำ slow motion เนี่ยมันเป็นอะไรที่ยอดฮิตมากในคลิปวิดีโอในสมัยนี้นะครับ มันทำเพื่อให้เกิดความตื่นตาตื่นใจ หรือทำให้เราเห็นรายละเอียดต่างๆ ได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะถ้าเราเห็นอะไรที่มันช้าๆ เราก็จะเห็น ลักษณะของการทำงานได้อย่างละเอียดมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ วิธีการง่ายนิดเดียว เหมือนเดิมครับให้เราเลือก คลิปวิดีโอเฉพาะส่วนที่เราต้องการ โดยเราจะเป็นจะต้องตัดในส่วนที่เราต้องการออกมาก่อนนะครับยกตัวอย่างเช่นแบบนี้นะ อันนี้คือผมตัดมาแล้วนะ เราต้องการที่จะทำให้มัน ช้าลงนะจะทำยังไง แต่ก่อนหน้านั้นผมจะลอง play ให้ทุกคนดูก่อนนะครับ
นี้ มันจะ
วันนี้มันค่อนข้างที่จะยาวนิดนึงนะ เอาแบบนี้แล้วกัน สมมุติผมจะเอาแค่ช็อตนี้นะ ขออนุญาตตัดก่อน ตัดปุ๊บนี่คือช็อตที่ผมต้องการให้มัน slow motion เรามาดูแบบปกติก่อน
ว่าเราจะสร้างภาพยนตร์หรือเราจะสร้างตัวอย่างหนังในที่นี้
นี่อันนี้คือแบบปกติ ทีนี้ slow motion ครับ เลือกมาที่คำว่าความเร็ว เห็นไหมครับ มีเต่า และกระต่าย ตัวเลข ภาพนิ่งเพิ่ม reset แล้วก็แถบ ตรงนี้นี่ครับ ส่วนสำคัญคือแถบตรงนี้ครับ เมื่อเราต้องการทำ slow เราจะต้องเลื่อนไปทางไหนครับ ไปซ้ายหรือขวา เราจะเลื่อนมาทางซ้ายนะครับ ถ้าเราเลื่อนไปทางขวาเป็นกระต่าย กระต่ายมักจะไวกว่าเต่านะจ๊ะ ดังนั้นเราต้องเลื่อนมาทางซ้าย แบบนี้ เห็นไหมครับ ตัวเลขจะเริ่มเปลี่ยนไป คลิปวิดีโอของเราจะขยายออกมามากขึ้น นี่ ซึ่งถ้าเราไม่ตัดเสียงออกก่อนนะครับ เสียงมันก็จะ เหมือนกันนะครับ ดังนั้น <laughs> ก็ระมัดระวังด้วยแล้วกันเวลาตัดคลิปนะ นี่ เมื่อเราทำเสร็จแล้วเรามาลองทดลองเล่นกันดู ว่ามันจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่า
ว่าเราจะสร้าง
นี่เห็นไหมครับคลิปวิดีโอของผม
ภาพยนตร์ หรื
slow
อเราจะ
motion มากขึ้น <laughs> เอาไปทดลองปรับใช้กันดู
สร้างตัวอย่างหนัง